สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆ ที่อยากมีผิวหน้าที่ขาวใส ดูมีออร่า วันนี้กุ้งมี ผลิตภัณฑ์ค่ะที่ช่วยบำรุงผิวของคุณเนี่ย ให้ขาวใสวิ้งวิ้งมาบอกกันนะคะกับ เอ็มมี่ไวท์สตรอเบอรี่ เซ็ตใสวิ้งปิ๊งชัวร์ค่ะ มาแนะนำ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเซตหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะ กับเซรั่มโคคิวเทนไวท์เซตสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีสบู่ไข่มุกของเซตสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวค่ะที่กุ้งชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือมาร์คออกซิเจน โอ้โห บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่อยากจะมีผิวสวยครบทุกขั้นตอน วันนี้กุ้งมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กุ้งชื่นชอบมากที่สุดนี่เลย ต้องแนะนำตัวนี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะสำหรับมาร์คออกซิเจนตัวนี้โอ้โหเลิศมากๆเลย จะเลิศแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆของการใช้ เอ็มมี่ Detox Oxygen Mask มาดูกันเลยค่ะ บีบลงบนฝ่ามือ นี่ เพื่อให้พอกับหน้า แต่ของกุ้งจะสาธิตให้ดูครึ่งหน้านะคะ นอกจากนั้นค่ะ นี่จะเป็นเซรั่มใสๆ นวลๆ ขาวๆ นิดนึง แล้วก็ป้ายลงไปที่หน้าของเราค่ะ เดี๋ยวทำครึ่งหน้าให้ดูเลย ป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ มาร์กจะทำปฏิกิริยากับผิวหน้าของเราให้เกิดฟองนะ เห็นไหม มาดูใกล้ๆเลยค่ะ
เห็นไหมคะ ใช้เวลามาร์กเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ คุณก็จะได้ผิวที่ขาวสว่างกระจ่างใส กุ้งแนะนำตัวนี้เลยกับ เอ็มมี่ไวท์สตรอเบอรี่ เซ็ต ใสวิ้งปิ๊งชัวร์ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย